งาน Thailand Board Game Show ปีนี้กลับมาอีกแล้ว ปีนี้จัดที่ Union Mall เหมือนเดิม ก่อนจะถึงวันจริงคู่รักบอร์ดเกมก็ได้รับเชิญไปงาน Thailand Board Game Show D-Day เพื่อไปลองเล่นบอร์ดเกมที่จะมีในงาน
เพื่อ
Thailand Board Game Show มีบอร์ดเกมไหนน่าสนใจบ้างไปดูกัน วันนี้เรามากันที่ เอ ไอ เอส สยาม งานจะจัดอยู่ที่ชั้น สาม อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแบบรวดเร็ว คนที่เขาเชิญมาก็จะมีทั้งนักออกแบบบอร์ดเกมคนไทย นักออกแบบบอร์ดเกมชาวต่างชาติ Content Creator Reviewer ต่างๆ ให้ได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็ได้เล่นเกมของแต่ละบูธ ซึ่งส่วนตัวเราว่าดีมาก มันเป็นวันที่คนที่ประจำบูธเขาก็จะได้ฝึกเล่นเกม หรือนักออกแบบเกมที่เขาต้องประจำบูธของตัวเองเนี่ยในวันงานจริงเขาก็จะยุ่งเนาะ อาจจะไม่สามารถลุกออกจากบูธเพื่อไปเล่นเกมอื่นได้ ส่วนในมุมของคนทำคอนเทนต์เนี่ยเราว่ามันก็ดีมากๆเช่นกัน เพราะปกติเวลาไปงานจริงเนี่ยกว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์ กว่าจะมีคนเห็นแล้วถ้าเขาสนใจเกมไหนเนี่ยมันก็อาจจะสายไปแล้ว แต่พอมีวันให้ทดลองก่อนหน้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสามารถแชร์ล่วงหน้าได้ ส่วนคนที่รับชมคอนเทนต์เขาก็จะสามารถ plan ล่วงหน้าได้เช่นกันว่าต้องการไปซื้อเกมไหนไหม อยากลองเล่นเกมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่าในงานมีเกมอะไรบ้าง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพวกเรายังเล่นเกมไม่ครบเลยนะคะ เพราะว่าในงานเนี่ยเกมเขาเยอะมาก กล่องเขียวหน้าพี่เดกิเจ็ด แปด เก้า จะเป็นเกมแข่งลงการ์ดให้หมดมือ แต่มันจะมีความต้องบวกลบเลขอยู่นิดนึง เกมที่พี่เดกิเล่นในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นเกม Rings Up จะเป็นเกมความไวแข่งกันสวมแหวนเรียงสีตามบนการ์ด เกมนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่กล่องมันคืออันข้างบนสีน้ำเงิน เป็นเกมใช้ความจำผสมความไว เมื่อถึงตาเราเราก็จะต้องเปิดแผ่นขึ้นมา สอง แผ่น ถ้ารูปไม่เหมือนกันก็คว่ำไปเหมือนเดิม แต่ถ้าเปิดมาแล้วเป็นรูปเดียวกันแต่แค่คนละจำนวน ยกตัวอย่างเช่น ภาพหนึ่งเป็นเป็ดหนึ่งตัว อีกภาพหนึ่งเป็นเป็ดห้าตัว รวมกันทั้งหมดเป็น หก ตัว ทุกคนก็จะต้องรีบแย่งกันหยิบโทเค็นเลข หก อันนี้เกม High Society ผู้เล่นแต่ละคนจะมีเงินอยู่อย่างจำกัด และต้องใช้เงินนั้นในการประมูลอสังหา เกมต่อไปเจ้าของเพจบอร์ดแล้วบ่นเขาแนะนำมาเองเลย
The Magic Labyrinth
เป็นเกมเด็กๆ เล่นง่ายทอยลูกเต๋าเดินที่ดันสนุกเฉย คือข้างใต้กระดานเนี่ยมันจะมีไม้กั้นให้เป็นเขาวงกตอยู่ แล้วตัวเดินของพวกเราเนี่ยมันจะดูดลูกบอลเหล็กไว้ด้านใต้ ภาพรวมจริงๆ ก็คือเป็นเกมแนวทอยลูกเต๋าเดินเก็บของอะ่ะ แต่ความเก๋มันคือเรามองไม่เห็นทาง ถ้าบังเอิญเดินผิดทางลูกบอลชนกำแพง ลูกบอลมันก็จะหล่นมาเราก็จะต้องกลับไปอยู่จุดเริ่มต้นใหม่ มีอีกหลายเกมเลยที่ยังไม่ได้เล่นแต่ถ่ายผ่านๆมาให้ดู อันนี้ Synchro Horizon นะคะ หน้าตาสวยงามมาก ต่อมาเป็นซามูไรแนว Area Control กติกาเข้าใจง่ายนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่นเองจริงๆนะ ต่อมาเกมชื่อ Arbolito เป็นเกมที่เข้ามาเล่นเพราะ look ของมันเลยอะเกมก็จะเป็นแนว Dexterity เสียบการ์ดไปเรื่อยๆ ต่อห้ามล้มอะไรแบบเนี้ยสีเดียวกันอยู่ติดกัน แล้วก็มีพวก combo สัตว์เช่นแมวติดแมวจะได้อะไร ต่อไปทาโกยากิ อันนี้ก็เห็นผ่านตามานานมาก ถูกตกด้วย look ของเกมเช่นเคย เกมนี้ก็ง่ายๆเลยเปิดการ์ดมาใครทำตามนั้นได้ก่อนก็พูดว่าทาโกยากิ แล้วก็เก็บการ์ดนั้นไป ตอนเล่นก็จะ feel แบบพลิกไปพลิกมาย้ายบอลไปมา ต่อไปเกม Locus เกมแนว Puzzle เป็นแบบ Flip and Write มีรีวิวไว้ในช่องคู่รักบอร์ดเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่ปาร์ตี้เกมที่สนุก มากๆของวันนี้กันบ้าง
เกมชื่อ I am a banana
ธีมก็คือผู้เล่นทุกคนจะเล่นเป็นคนป่วยทางจิต เช่น คิดว่าตัวเองเป็นค้อน เป็นเข็มฉีดยาอะไรเงี้ย แถมอยากให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ด้วยว่าฉันเนี่ยมันคือค้อนนะ แต่ทีนี้ในเกมมันจะมีผู้เล่นอยู่คนหนึ่งที่เล่นเป็นจิตแพทย์ คือเราจะให้เขารู้ไม่ได้เลยว่าเราป่วยเป็นอะไร เดี๋ยวเขาจะมารักษาเรา ทีนี้ก็บันเทิงเลยต้องหาวิธีสื่อสารโดยไม่ให้จิตแพทย์จับได้ เช่นแบบถ้าเป็นตุ๊กตาหิมะก็ต้องแอบทำท่าหนาวให้คนอื่นเห็น แต่ห้ามให้จิตแพทย์เห็น The Last Straw จะเป็นการต่อไม้หลังลา ซึ่งลาเนี่ยมันจะมีตุ่มแดงๆอยู่ เราก็ต่อลงบนนั้นทับกันไปเรื่อยๆ เกม ไอ เอ Installation Artist แต่ละคนจะสร้างแลนด์มาร์ค จากนั้นผู้เล่นทุกคนจะสุ่มตัวเลขแลนด์มาร์คกันอีกที ซึ่งอาจจะไม่ใช่เลขที่เราสร้างไว้ จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อแล้วก็ให้คนอื่นทายว่าเราได้เลขไหน ประเด็นคือถ้าทุกคนทายถูกหมดหรือผิดหมดเราจะไม่ได้คะแนน เกมเหล่านี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่าพี่เดกิเขาถ่ายเก็บมาให้ Speed Colors เกมนี้ค่อนข้างเหมาะกับเด็ก แต่ละคนจะได้รูปพร้อมสีที่กำหนดมา เริ่มเกมเราก็จะพลิกเป็นอีกด้านที่ยังไม่มีสีพร้อมกัน จากนั้นก็เริ่มระบายสี จุดพีคมันคือปากกาสีเนี่ยมีอยู่แค่เซตเดียวเท่านั้น สมมุติมีคนอื่นใช้สีเขียวอยู่ เราก็จะยังใช้สีเขียวไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดใครวาดเสร็จเป็นคนแรกให้บอกว่าหยุดอะไรประมาณนี้ จุดที่ทำให้คิดว่าเกมนี้เหมาะสำหรับเด็กมากกว่าก็คือต่อให้คุณระบายสีที่ผิดเนี่ย มันก็จะยังได้ช่องละหนึ่งคะแนนอยู่ดี แต่ถ้าระบายสีที่ถูกก็จะได้ช่องละสองคะแนน กล่องฟ้า Little Dot เคยลองเล่นสมัยที่นักออกแบบเขายัง play test เกมอยู่เลยนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นเกม tile laying puzzle อะไรแบบนี้กล่องจริงคือน่ารักมาก ที่เหลือบนโต๊ะนี่ยังไม่ได้เล่นนะคะ Wolf Street นี่มาแรงสุดๆ Windale อันนี้เป็นเกมแผ่น tile หกเหลี่ยมธีมมังกรมังกรยังไม่เคยเล่นนะ แต่น่าเล่นดี คิว อิ ยังไม่ได้ลองเล่นเช่นกัน อันนี้จำชื่อเกมไม่ได้อะแต่เป็น feel แบบอย่าแพ้เสียงในหัวนะ ในเกมมันจะมีเด็กเรียนกับเด็กเกรียน แต่ละ turn เราจะผลัดกันเป็นคุณครูเพื่อเลือกนักเรียน สอง คนมาทำข้อสอบ โดยให้เติมตัวอักษรลงในช่องว่างแล้วก็กดดันด้วยเวลา สาม วิ ซึ่งแต่ละคำคือล่อให้เขียนคำหยาบมาก แต่ถ้าเรามีบทบาทเป็นเด็กเรียนเราก็จะต้องพยายามเขียนคำที่ไม่ใช่คำหยาบ ต่อไปเป็นเกม Durian Smuggler ธีมคือลักลอบขนทุเรียนเข้าเมือง ถ้าเรามีบทบาทเป็นผู้ตรวจการเราก็จะต้องเอากระเป๋าดีๆเนี่ยล้อมรอบกระเป๋าที่มีทุเรียนไว้ แต่ถ้าเราเป็นผู้ลักลอบเราก็จะต้องพยายามทำให้ทุเรียนอยู่ติดกัน จริง ๆ มีรายละเอียดอื่นๆอีก เป็นเกมกล่องเล็กพกพาง่ายแต่ใช้ความคิดเยอะอยู่นะ ต่อด้วย Splendor Kids เกมนี้ไม่ได้เล่นเองแต่แค่ยืนดูก็รู้สึกว่าเข้าใจเกมแล้ว จากปกติที่เราจะต้องซื้อการ์ด มันก็จะเป็นการจ่ายเหรียญเพื่อเดินผ่านเส้นทางแทน แชร์เส้นทางกันได้แล้วก็ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ วันนี้งาน Thailand Board Game Show เริ่มพอดีจัดถึงวันอาทิตย์อย่าลืมไปกันนะ